สวัสดีค่ะทุกคน PiiPuu Japan ค่ะ คลิปนี้นะคะ พาทุกคนมาขี่จักรยานบนรางรถไฟเก่านะคะ ตามสถานีที่เขาเลิกใช้แล้วนะคะ
はい、ありがとうございます。
ทางนี้เขาก็เลยเกิดไอเดียนะคะ
はい。
นำจักรยานมาขี่บนรางรถไฟนี้เลยไหนๆก็มีรางรถไฟแล้ว
あ、はい、わかりました。はい。
เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ
はい。
นี่พี่ปูว่าชอบมากๆเลย
はい。
ระยะทางที่เราจะขี่จักรยานไปนะคะ
ご、ごじゅうメートル間隔あげて。
ก็ประมาณ สอง กิโลกว่าไปกลับก็
ゆ、ゆっくり。
ประมาณเกือบ หก กิโลเลยเนาะ
ゆっくりだ、プーさん。ゆっくりだ。
นี่
ゆっくりだよ。
ตรงทางลงตรงนี้มันเสียวอ่ะ
ゆっくりで、こ、怖いね。
怖い。怖い。
เออ
一回、一回ブレーキかけた方がいいですかね。
ブレイクどこ？
ブレーキ、ここ、ここ、ここ、サイド。
เห็นเตี้ยๆแบบนี้แต่มันเสียวนะของจริงอ่ะ
あ、あなた止めるとき、ノーブレーキやな。
怖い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 。どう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 しようどうしようどうしようどうしよう。いやー、怖いあー。
えー、いやー、いやー、いやー、
あー、いやいや、怖い怖い怖い。
あー、ゆっくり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 。
เย่ลงมาได้แล้วค่ะ ปลอดภัยปลอดภัย กลัวจักรยานมันล้มลงไปอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก
ゆっくりでゆっくり、プーさん。
นี่ตะกี้นะคะ ภาษาญี่ปุ่น คุย คุย ก็คือภาษาไทยว่ากลัวนะคะ กลัว
วันนี้เราก็ขี่จักรยานกันมาแล้วนะคะนี่ตรงนี้เย
จะเห็นใน คลิปนี้นะคะคุยคุยนี่คือบ่อยเลยนะคะ ก็คือกลัวนะคะ
้ยัตตายัตตา
คลิปนี้ตัดยากมากๆเลย
うん。
เพราะอยากให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นวิวทิวทัศน์นะคะมันสวยงามจริงๆเลยที่ของจริงเนาะ
いや、あなただけいい。ゆっくり。
わあ、重いね、鍵だけよ。
มันจะเห็นทั้งภูเขาทั้งอ่า
いや、これ、電動アシストがついてるもんで。
น้ำตกเห็นทั้งแม่น้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นไง ท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใสเป็นใจมากๆเลยด้วย
ว้าว
うん、刺激だめけど。
ถ่ายมานี่ไม่ได้ครึ่งของจริงเลยนะเนี่ย
危ない、怖いな。怖いな、よその人と。
คลิปนี่เกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะตัดเหลือห้านาทีนะคะโหตัดยากมากๆเลยไม่รู้จะตัดอะไรทิ้งนะคะ
お、お、おっこ、落っこちそうや、落っこちそうや。ちょっとゆっくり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 。
リアルね、おー、ここ、
เพราะกลัวไม่ต่อเนื่องด้วย
ゆっくり、
นี่ดูสิ
ゆっくり。
เห็นแม่น้ำข้างล่างไหมคะ
ああ、あなた一生懸命こ、こいだったよな、重い。
โห น้ำไหลเชี่ยวจริงๆ แบบว่าถ้ากล้องมันไปไม่ถึงอะ ภูเขาก็แบบว่า โอ้โห สวยงามมากๆเลย บอกอีกทีนะคะ นี่คือตรงส่วนของทากายาม่านะคะ จังหวัดกิฟุค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองติดตามชมให้จบทั้ง
これ街中こう。
ห้า นาทีนี้เลยเนาะ ทั้งเส้นทางไปและกลับเลย มันก็จะมีอะไรที่แบบว่า
カメラと自分で
แปลกๆด้วยเหมือนกันนะ
見てください。
เข้าอุโมงค์แล้วอันเนี้ย มืดมาก จริงๆแล้วทางก็ยาวเหมือนกันนะคะ
ああ。
ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองเหมือนกันนะเว้ย เข้าอุโข่มอารมณ์ตัวเองไว้
またトンネル？
นี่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 ตรงนี้สะพานอันนี้นะคะ
結構長いね。
มันก็เล็กด้วยอะ
あの、ちょこっとやと思ったら。
พอเวลาเราขี่ผ่านไปตรงนี้ ด้วยความที่จักรยานมัน
ゆっくり行きます。
เหมือนมันจะทรงตัวมันจะอยู่ไหม แล้วมันก็ไม่เชิงอะ เพราะว่ามันวิ่งตรงรางรถไฟเนาะ โอ้ ข้ามมาได้ดีใจ ข้ามมาเจออีกอุโมงค์นึงนะคะ อุโมงค์นี้แบบว่า
真っ暗よ、プーさん。
ไกลมากเลยนะคะ อุโมงค์นี้แบบหลายนาทีเลยอะ คือแบบว่าแล้วมืดกว่าอุโมงค์ที่แล้วอีกอะ
真っ暗よ。あ、
เนี่ย
ちょっと早いぞ、プーさん。
เฮ้ย แบบว่า
ゆっくりこぐよ。
คือก็เงียบเลยอะ เพราะว่ากลัวจริงๆอะ พยายามเงียบนะคะ แต่เห็นว่า แต่ก็จะเห็นว่าสองคนนี้ก็ยิ้มอยู่นะคะ บิวแบบว่าเฮ้ย
あー、真っ暗で何も見えません。
ใจเย็นๆนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ อีกนิดเดียวนะ อะไรประมาณนี้นะคะ
早いぞー。
อืม มันไกลจริงๆอะ แบบ แล้วมันก็เย็นชื้นเย็นเหมือนเราเข้าถ้ำเลยเนาะ
もうちょっとゆっくり行こう。怖い。
สักพักนะคะ ออกมาเลยนะคะนี่
ああ。
ก็จะมาเจออากาศดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใสอย่างนี้อีก
普段こっち見て。
อา ครบรอบแล้ว
楽しい。楽しい。
สนุกมากๆ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อื้อ นี่จบหนึ่งรอบนะคะ ก็ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูขากลับนะคะ
ありがとうございます。
ขากลับตรงช่วงอุโมงค์อะ อยากให้ทุกคนดูจริงๆเลยว่าแบบว่า เฮ้ย ขากลับเขายังทำตรงช่วงอุโมงค์เซอร์ไพรส์เราอีกเนาะ อืม
ど、どう、どうでしたか？
วิวข้างนอกก็ว่าสวยแล้วนะ
<laughs> どうでした？
楽しかった。
本当かよ。ああ、お尻が痛い。
ช่วงที่เราขี่จักรยานเนี่ยมันแบบ
皆さんぜひ来てくださいね。
えー
ここは
มันแบบกระดุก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 แบบเขาเรียกยังไงดีอะ
高山ですよ。
มัน มันเหมือนมันทรงตัวแบบว่าไม่ค่อยไอ้นี่ทำให้เรากลัว ถ้าเกิดว่าเราขี่จักรยานบนพื้นราบๆ ก็คงจะมันง่ายกว่านี้นะ นี่นี่นี่ ทุกคนลองดูนะคะ เข้าอุโมงค์ขากลับตอนแรกตอนแรกขากลับคือโอ้
ああ、消えちゃった。
นี่ไง
あ
ไฟนะคะ ไฟก็ติดไฟให้เราแบบว่า
あ。
โอ้โห ตอนที่เข้าไปจริงๆคือแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ
さっき私たちが通る時消しちゃったの？
นี่นะคะ สักพักหนึ่งนี่เห็นไหม เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีเนาะ แล้วก็ตามพื้นนะคะ ก็จะมีแบบว่าม้าน่ารักน่ารักนะ พอถ่ายวิดีโอออกมาแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น จริงๆแล้วสวยมากๆเลยถ้าใครมาแถวนี้นะคะ
ああ、すごいすごいすごい。
แนะนำนะคะ มาขี่จักรยานเล่นบนรางรถไฟเก่าที่เขาเลิกใช้กันแล้วนะคะ มันสนุกมากๆเลยนะคะ นี่สองคนนะคะ สามพันสองร้อย เยนเนาะ ก็ไม่แพงเลย มีอีกเส้นหนึ่งนะคะ ไกลกว่านี้ แล้วก็แพงกว่านี้ เท่าตัว เย่มาถึงแล
登るぞ
้ ว
ー。よいしょー。
ค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ
よいしょー。
ที่ติดตามรับชมกันมาถึงตรงนี้นะคะ
あ、足つついたって。楽だね。
แล้วยังไงคลิปหน้าพี่ปูพาไปเที่ยวไหนอีก
ゴール、ゆっくりね。
ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบา
ありがとうございます。
ย
ブル。